อนังคณสูตรว่าด้วยบุคคลผู้ไม่มีกิเลส สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ณ พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล ท่านพระสารีบุตรเถระเรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่า
ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นรับคำท่านพระสารีบุตรเถระว่าขอรับดังนี้ อังคณกิเลสที่ห้า ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวคำนี้ว่า
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ ภิกษุทั้งหลายพึงแวดล้อมเราเท่านั้น เข้าบ้านเพื่อภัตตาหาร อย่าแวดล้อมภิกษุอื่น เข้าบ้านเพื่อภัตตาหารเลย แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุทั้งหลาย พึงแวดล้อมภิกษุอื่นเข้าบ้านเพื่อภัตตาหาร ไม่พึงแวดล้อมภิกษุนั้นเข้าบ้านเพื่อภัตตาหาร เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่าภิกษุทั้งหลาย แวดล้อมภิกษุอื่นเข้าบ้านเพื่อภัตตาหาร หาแวดล้อมเราเข้าบ้านเพื่อภัตตาหารไม่ ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่หก
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ เราเท่านั้นควรได้อาสนะอันเลิศ น้ำอันเลิศ บิณฑบาตอันเลิศ ในโรงฉัน ภิกษุอื่นไม่ควรได้อาสนะอันเลิศ น้ำอันเลิศ บิณฑบาตอันเลิศ ในโรงฉันเลย แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่นพึงได้อาสนะอันเลิศ น้ำอันเลิศ บิณฑบาตอันเลิศ ในโรงฉัน ภิกษุนั้นไม่ได้อาสนะอันเลิศ น้ำอันเลิศ บิณฑบาตอันเลิศ ในโรงฉัน เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่าภิกษุอื่นได้ อาสนะอันเลิศ น้ำอันเลิศ บิณฑบาตอันเลิศ ในโรงฉัน เราไม่ได้อาสนะอันเลิศ น้ำอันเลิศ บิณฑบาตอันเลิศ ในโรงฉัน ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่เจ็ด
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ เราเท่านั้นควรฉันในโรงฉันแล้วอนุโมทนา ภิกษุอื่นควรฉันในโรงฉันแล้วไม่ต้องอนุโมทนา แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่นพึงฉันในโรงฉันแล้วอนุโมทนา ภิกษุนั้นฉันในโรงฉันแล้วไม่ต้องอนุโมทนา เธอก็จะโกรธไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่าภิกษุอื่นฉันในโรงฉันแล้วอนุโมทนา เราฉันในโรงฉันแล้วไม่ได้อนุโมทนา ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่8
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ เราเท่านั้นควรแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ภิกษุอื่นไม่ควรแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ในอารามเลย แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่นพึงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ภิกษุนั้นไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่าภิกษุอื่นแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม เราไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ความโกรธและความไม่แช่มชื่น ทั้งสองนี้ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่9
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ เราเท่านั้นควรแสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ภิกษุอื่นไม่ควรแสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ผู้อยู่ในอารามเลย แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่นพึงแสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ภิกษุนั้นไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่าภิกษุอื่นแสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม เราไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่10
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ เราเท่านั้น ควรแสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ภิกษุอื่น ไม่ควรแสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่น ได้แสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ภิกษุนั้นไม่ได้แสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่า ภิกษุอื่น แสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม เราไม่ได้แสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่11
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ ถ้ากระไรหนอ เราเท่านั้นควรแสดงธรรมแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ภิกษุอื่นไม่ควรแสดงธรรมแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่นได้แสดงธรรมแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ภิกษุนั้นไม่ได้แสดงธรรมแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่าภิกษุอื่น แสดงธรรมแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม เราไม่ได้แสดงธรรมแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ผู้อยู่ในอาราม ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่12
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ ภิกษุทั้งหลาย ควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชาเราเท่านั้น ไม่ควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุทั้งหลาย สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุนั้น เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่า ภิกษุทั้งหลาย สักการะ เคารพ นับถือ บูชา ภิกษุอื่น ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาเรา ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่13
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ ภิกษุณีทั้งหลาย ควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชาเราเท่านั้น ไม่ควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่นเลย แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุณีทั้งหลาย พึงสักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุนั้น เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่า ภิกษุณีทั้งหลาย สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาเรา ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่14
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ อุบาสกทั้งหลาย ควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชาเราเท่านั้น ไม่ควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น แต่เป็นไปได้ที่อุบาสกทั้งหลาย สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุนั้น เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่า อุบาสกทั้งหลาย สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาเรา ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่15
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอ อุบาสิกาทั้งหลาย ควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชาเราเท่านั้น ไม่ต้องสักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น แต่เป็นไปได้ที่อุบาสิกาทั้งหลาย พึงสักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุนั้น เธอก็จะโกรธ ไม่แช่มชื่น เพราะคิดว่า อุบาสิกาทั้งหลาย สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุอื่น ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาเรา ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่16
ท่านครับเป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอเราเท่านั้นควรได้จีวรที่ประณีต ภิกษุอื่นไม่ควรได้จีวรที่ประณีต แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่นพึงได้จีวรที่ประณีตภิกษุนั้นไม่ได้จีวรที่ประณีตเธอก็จะโกรธไม่แช่มชื่นเพราะคิดว่า ภิกษุอื่นได้จีวรที่ประณีตเราไม่ได้จีวรที่ประณีต ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่17
ท่านครับ เป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอเราเท่านั้น ควรได้บิณฑบาตอันประณีต ภิกษุอื่นไม่ควรได้บิณฑบาตอันประณีตแต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่นพึงได้บิณฑบาตอันประณีตภิกษุนั้นไม่ได้บิณฑบาตอันประณีต เธอก็จะโกรธไม่แช่มชื่นเพราะคิดว่า ภิกษุอื่นได้บิณฑบาตอันประณีตเราไม่ได้บิณฑบาตอันประณีต ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่18
ท่านครับเป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่าถ้ากะไรหนอเราเท่านั้น ควรได้เสนาสนะอันประณีตภิกษุอื่นไม่ควรได้เสนาสนะอันประณีตแต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่นพึงได้เสนาสนะอันประณีตภิกษุนั้นไม่ได้เสนาสนะอันประณีตเธอก็จะโกรธไม่แช่มชื่นเพราะคิดว่า ภิกษุอื่นได้เสนาสนะอันประณีต เราไม่ได้เสนาสนะอันประณีตความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส
อังคณกิเลสที่19
ท่านครับเป็นไปได้ที่ภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ พึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ถ้ากระไรหนอเราเท่านั้น ควรได้คิลานปัจจัยเภสัชบริขารอันประณีตภิกษุอื่นไม่ควรได้คิลานปัจจัยเภสัชบริขารอันประณีต แต่เป็นไปได้ที่ภิกษุอื่นพึงได้คิลานปัจจัยเภสัชบริขารอันประณีตภิกษุนั้นไม่ได้คิลานปัจจัยเภสัชบริขารอันประณีต เธอก็จะโกรธไม่แช่มชื่นเพราะคิดว่า ภิกษุอื่น ได้คิลานะปัจจัยเภสัชบริขารอันประณีต เราไม่ได้คิลานะปัจจัยเภสัชบริขารอันประณีต ความโกรธและความไม่แช่มชื่นทั้งสองนี้ ชื่อว่าอังคณกิเลส ท่านครับ คำว่าอังคณะนี้เป็นชื่อของอิจฉาวจรที่เป็นบาปอกุศลเหล่านี้แล
อิจฉาวจรอกุศลที่ยังละไม่ได้
ท่านครับ อิจฉาวจรที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น ที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งยังละไม่ได้ ชนทั้งหลายยังเห็นอยู่ ยังได้ยินอยู่ แม้เธอจะอยู่ในป่ามีเสนาสนะอันสงัด ถือบิณฑบาตเป็นวัตร เที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอก ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร คลองจีวรเศร้าหมองอยู่ ถึงอย่างนั้น เพื่อนสัพพมจารีทั้งหลาย ก็ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะอิจฉาวจรที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น อันท่านผู้มีอายุนั้นยังละไม่ได้ ชนทั้งหลายยังเห็นอยู่ และยังได้ยินอยู่ เปรียบเหมือนถาดทองสำริด ที่บุคคลนำมาแต่ร้านตลาด หรือแต่สกุลช่างทอง เป็นของสะอาดหมดจด เจ้าของเอาซากศพงู ซากศพสุนัข หรือซากศพมนุษย์ วางไว้ในถาดทองสำริดนั้น ปิดด้วยถาดทองสำริดใบอื่น แล้วนำไปร้านตลาด ชนเห็นถาดทองสำริดนั้นแล้ว พึงพูดอย่างนี้ว่า พ่อคุณ สิ่งที่ท่านนำไปนี้คืออะไร น่ารู้ น่าสนใจ เขาพึงลุกขึ้นเปิดถาดทองสำริดนั้นดู พร้อมกับการเห็นซากศพนั้น ก็เกิดความไม่พอใจ เกิดความเกลียดชัง แม้คนที่หิว ก็ไม่ปรารถนาจะบริโภค ไม่ต้องกล่าวถึงคนที่บริโภคอิ่มแล้ว ฉันใด อิจฉาวจรที่เป็นบาปอกุศลเหล่านี้ ก็ฉันนั้น ที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ยังละไม่ได้ อันชนทั้งหลายยังเห็นยังได้ยินอยู่ แม้เธอจะอยู่ในป่า มีเสนาสนะอันสงัด ถือบิณฑบาตเป็นวัตร เที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอก ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ครองจีวรเศร้าหมอง ถึงอย่างนั้น เพื่อนสัพพมจารีทั้งหลาย ก็ไม่สักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะอิจฉาวจรที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น ท่านผู้มีอายุนั้นยังละไม่ได้ อันชนทั้งหลายยังเห็นอยู่ ยังได้ยินอยู่
อิจฉาวจรอกุศลที่ละได้
ท่านผู้มีอายุ อิจฉาวจรที่เป็นบาปอกุศลเหล่านี้ ที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งละได้แล้ว ชนทั้งหลายยังเห็นอยู่ ยังได้ยินอยู่ แม้เธอจะอยู่ในเสนาสนะท้ายบ้าน รับนิมนต์ครองคฤหบดีจีวร ถึงอย่างนั้น เพื่อนสัพพมจารีทั้งหลาย ก็ยังสักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะอิจฉาวจรที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น อันท่านผู้มีอายุนั้นละได้แล้ว ชนทั้งหลายยังเห็น และยังได้ยินอยู่ เปรียบเหมือนถาดทองสำริด ที่บุคคลนำมาแต่ร้านตลาด หรือแต่สกุลช่างทอง เป็นของสะอาดหมดจด เจ้าของเอาข้าวสุกแห่งข้าวสาลี ที่เลือกเอาข้าวเม็ดดำออกแล้ว เอาแกงและกับหลายอย่าง วางใส่ในถาดทองสำริดนั้น ปิดด้วยถาดทองสำริดอื่น แล้วนำไปร้านตลาด ชนเห็นถาดทองสำริดนั้นแล้ว จะต้องพูดอย่างนี้ว่า พ่อคุณ สิ่งที่ท่านนำไปนี้คืออะไร น่ารู้ น่าสนใจ เขาพึงลุกขึ้นเปิดถาดทองสำริดนั้นดู พร้อมกับการเห็นข้าวสุกแห่งข้าวสาลี ข้าวสะอาดมีแกงและกับหลายอย่างนั้น ก็เกิดความพอใจ ไม่เกลียดชัง แม้คนที่บริโภคอิ่มแล้ว ก็ยังปรารถนาจะบริโภค ไม่ต้องกล่าวถึงคนที่หิว ฉันใด อิจฉาวจรที่เป็นบาปอกุศลเหล่านี้ ก็ฉันนั้น ที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งละได้แล้ว อันชนทั้งหลายยังเห็นอยู่ และยังได้ยินอยู่ แม้เธอจะอยู่ในเสนาสนะท้ายบ้าน รับนิมนต์ครองคฤหบดีจีวร ถึงอย่างนั้นเพื่อนสัพพมจารีทั้งหลาย ก็ยังสักการะ เคารพ นับถือ บูชาภิกษุนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะอิจฉาวจรที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น ท่านผู้มีอายุนั้นละได้แล้ว อันชนทั้งหลายยังเห็นอยู่ และยังได้ยินอยู่
อุปมาด้วยช่างทำรถ เมื่อท่านพระสารีบุตรกล่าวอย่างนี้แล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่า
ท่านพระสารีบุตรขอรับ อุปมาเกิดขึ้นแก่ผมอย่างหนึ่ง
ท่านพระสารีบุตรจึงกล่าวว่า
ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ขอท่านจงบอกอุปมานั้นเถิด
ท่านขอรับ สมัยหนึ่ง กระผมอยู่ณกรุงราชคฤห์อันเป็นคอกภูเขา ครั้งนั้นเวลาเช้า กระผมนุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต ก็สมัยนั้น บุตรนายช่างทำรถชื่อสมีติ ถากกงรถอยู่ อาชีวกะชื่อปันธุบุตร เป็นบุตรช่างทำรถเก่า เข้าไปยืนใกล้ นายสมิตินั้น ครั้งนั้นอาชีวกะปันธบุตร บุตรช่างทำรถคนเก่าเกิดความดำริในใจอย่างนี้ว่า กระไรหนอบุตรช่างทำรถนี้พึงถากส่วนโค้งส่วนคดกระพี้และปมตรงนี้แห่งกงนี้ออกเสีย เมื่อเป็นเช่นนี้ กงนี้จะสิ้นโค้งสิ้นคด สิ้นกระพี้และปม พึงเหลือแต่แก่นล้วนๆ อาชีวกะปันธุบุตรบุตรช่างทำรถเก่ามีความดำริในใจฉันใดฉันใดนายสมีติ บุตรช่างทำรถ ก็ถากส่วนที่โค้งที่คดกระพี้ และปมแห่งกงนั้น ฉันนั้นฉันนั้น ครั้งนั้นอาชีวกะปันธุบุตร บุตรช่างทำรถเก่าดีใจเปล่งวาจาแสดงความดีใจว่า นายสมีติบุตรช่างทำรถถากเหมือนจะรู้ใจด้วยใจฉันใด ท่านขอรับข้อนี้ก็ฉันนั้น บุคคลทั้งหลายเราใดไม่มีศรัทธา เป็นผู้ต้องการจะเลี้ยงชีวิต ออกบวชเป็นบรรพชิตโดยไม่มีศรัทธา เป็นคนมักโอ้อวดเจ้ามารยา หลอกลวงฟุ้งซ่านเย่อหยิ่งกลับกรอกปากกล้าวาจาพร่อย ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ไม่รู้ประมาณในโภชนะ ไม่ประกอบความเพียรไม่ใส่ใจในสมณธรรม ไม่มีความเคารพแรงกล้าในสิกขา เป็นผู้มักมากย่อหย่อน เป็นหัวหน้าในการท้อถอย ทอดธุระในความสงัดเกียจค้าน มีความเพียรย่อหย่อน มีสติฟั่นเฟือน ไม่มีสัมปชัญญะมีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิดมีปัญญาทรามมีน้ำลายไหลยืด ท่านพระสารีบุตรเหมือนจะรู้ใจ ของบุคคลเหล่านั้นด้วยใจ จึงถากด้วยธรรมปริยายนี้ ส่วนกุลบุตรเหล่าใดมีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิตไม่เป็นคนโอ้อวดไม่มีมารยาไม่หลอกลวงไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เย่อหยิ่งไม่กลับกรอก ไม่ปากกล้าไม่พูดจาพร่อย คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในโภชนะประกอบความเพียร ใส่ใจในสมณธรรม มีความเคารพอย่างแรงกล้าในสิกขา ไม่เป็นผู้มักมาก ไม่ย่อหย่อน สละความท้อถอยทิ้ง เป็นผู้นำในความสงัดปรารภความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่นมีจิตแน่วแน่มีปัญญา ไม่น้ำลายไหลยืดกุลบุตรเหล่านั้นฟังธรรมปริยายของท่านพระสารีบุตรนี้แล้ว เหมือนหนึ่งว่าจะดื่มจะกลืนไว้ด้วยวาจาและใจว่าเป็นการดีหนอท่านพระสารีบุตร ผู้เป็นเพื่อนสัพพรหมจารีให้เราทั้งหลายออกจากอกุศล แล้วให้ตั้งอยู่ในกุศล เปรียบเหมือนสตรีหรือบุรุษที่กำลังหนุ่มกำลังสาวชอบแต่งตัวชำระสะเกล้าแล้ว ได้ดอกอุบล ดอกมะลิหรือดอกลำดวนแล้วประคองด้วยมือทั้งสองยกขึ้นตั้งไว้บนเศียรเกล้าฉันใดกุลบุตรทั้งหลายก็ฉันนั้น มีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิตไม่เป็นคนโอ้อวดไม่มีมารยาไม่หลอกลวงไม่ฟุ้งซ่านไม่เย่อหยิ่ง ไม่กลับกลอกไม่ปากกล้า ไม่พูดพร่อย คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในโภชนะ ประกอบความเพียรใส่ใจในสมณธรรมมีความเคารพอย่างแรงกล้าในสิกขาไม่เป็นคนมักมากไม่ย่อหย่อน สละความท้อถอยทิ้งเป็นผู้นำในความสงัด ปรารภความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะมีจิตตั้งมั่นมีจิตแน่วแน่ มีปัญญาไม่มีน้ำลายไหลยืดกุลบุตรเหล่านั้น ฟังธรรมปริยายของท่านพระสารีบุตรนี้แล้ว เหมือนหนึ่งว่าจะดื่มจะกลืนไว้ด้วยวาจาและใจว่า เป็นการดีหนอ ท่านพระสารีบุตรผู้เป็นเพื่อนสัพพรหมจารี ให้เราทั้งหลายออกจากอกุศล แล้วให้ตั้งอยู่ในกุศล
พระมหานาคทั้งสองนั้นต่างชื่นชมสุภาษิตของกันและกันด้วยประการฉะนี้แล อังคณสูตรที่5จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 12 มัชฌิมานิกาย มูลปัณณาส ข้อที่ 60 ถึง 72 หน้าที่ 46 ถึง 56